นี่ครับ เขียดตาย นี่นะครับ หนูจะเริ่มจาก เอวก่อนเลยนะครับ อุ้ย
อืม ไม่บอกหรอกว่าส่วนไหน หมดทั้งตัวแล้ว
ใครเอานมใส่ขวด
ฮะ
ใครเอานมใส่ขวด
หนูเปล่านะ
ใคร
ตัวเราใส่
ต้องรับผิดชอบ
อืมก็ตัวหมดเลย ตัวน่ะเอาใส่หน่อยเดียวมั้ง
ตูน
ไม่หน่อยเดียวอะ
อันไหนตัวไหน
หน่อยเดียวอ่ะ
อ่าอ่าดูได้ส่วนไหนนะ
นี่อยาก เขียดขาเดียว ที่เขียดกำลัง ดิ้นไปแล้ว แล้วมันกำลังมันตะนอนแต่มันโดนปะทุ ปะทุเอาท่อตายไป หนูเราเริ่มจากจากจาก จาก จากเอวก่อนเลยนะคะ